ปราสาทโบราณแห่งหนึ่งกลายเป็นข้อพิพาทระดับโลกได้ยังไง มาหาคำตอบแบบเข้าใจง่าย ๆ กันครับ นี่คือปราสาทพระวิหารครับ ศูนย์กลางของความขัดแย้งที่ยืดเยื้อมานานหลายสิบปี คำถามสำคัญก็คือ ปราสาทที่สวยงามแห่งนี้เป็นของใครกันแน่ จุดเริ่มต้นมันมาจากสนธิสัญญาฉบับหนึ่ง แล้วก็แผนที่ที่ตั้งใจจะสร้างความชัดเจนครับ แล้วคดีทั้งหมดนะครับ ก็มาตัดสินกันที่แผนที่ภาคผนวกฉบับนี้แผ่นเดียวเลย ก็เลยเกิดเป็น สอง ประเด็นครับ คือเรื่องความถูกต้องของภูมิศาสตร์ กับเรื่องการยอมรับแผนที่มานาน จากข้อพิพาทชายแดน ก็กลายเป็นคดีที่ต้องไปสู้กันในศาลยุติธรรม ระหว่างประเทศ แล้วในที่สุดครับ วันที่ สิบห้า มิถุนายน หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง ศาลโลกก็มีคำตัดสินออกมา ผู้พิพากษาลงมติอย่างเด็ดขาดเลยครับ ด้วยคะแนนเสียง เก้า ต่อ สาม คำตัดสินมี สาม ข้อครับ หนึ่ง. ปราสาทเป็นของกัมพูชา สอง. ไทยต้องถอนกำลัง และ สาม. ต้องคืนวัตถุโบราณ ศาลให้เหตุผลว่าการที่ไทยได้ไม่ได้คัดค้านแผนที่เป็นเวลาหลายสิบปี ถือว่าการยอมรับไปแล้วนั่นเอง นี่คือการบรรจบกันของมรดกโบราณ กับกรอบกฎหมายของโลกยุคใหม่เลยครับ คดีนี้ไม่ได้จบแค่ปราสาทหลังเดียวครับ แต่มันสร้างบรรทัดฐานใหม่ให้กฎหมายระหว่างประเทศเลย ก็น่าคิดต่อนะครับว่าคำตัดสินในประวัติศาสตร์ ยังคงส่งผลต่อเราในปัจจุบันได้มากขนาดไหน